สมาคมวิศวกรรมเกษตรแห่งประเทศไทยได้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล นายชัชวาลทศรัตน์ และอาจารย์นครบุญยพลานนท์เป็นผู้ก่อตั้ง วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งสมาคม เพื่อประสานให้เกิดความร่วมมือด้านวิศวกรรมเกษตร ระหว่างภาครัฐและเอกชนในทุกมิติ และเป็นสื่อกลางระหว่างมวลสมาชิกด้วยกัน สมาคมได้ดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาเป็นเวลา สิบสี่ ปี จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้วยเหตุจำเป็นบางประการ ทำให้สมาคมได้หยุดดำเนินการ จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากได้หยุดไปเป็นเวลา หก ปี สมาคมจึงได้ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ โดยผู้ทำการรื้อฟื้นสมาคมในครั้งใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นรอบที่สอง ประกอบด้วย นายสุรเวชกฤษณเสรณี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินิตชินสุวรรณ รองศาสตราจารย์พินัยทองสวัสดิ์ นายไพรัตน์หุตราชภักดี จากนั้นสมาคมวิศวกรรมเกษตรแห่งประเทศไทย ก็ได้ดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีนายกสมาคมรวมทั้งหมดจำนวน หก คน ดังนี้ หนึ่ง หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล เป็นนายกสมาคมคนแรก สอง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐ ณ นคร สาม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิชาติอนุกุลอำไพ สี่ นายสุรเวชกฤษณเสรณี ห้า ดอกเตอร์ธวัชชัยทิวาวันวงศ์ หก นางดาเรศกิติโยภาส ซึ่งเป็นนายกสมาคมคนปัจจุบัน สมาคมวิศวกรรมเกษตรแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อสมาชิกอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ จัดทำวารสารสมาคมวิศวกรรมเกษตรแห่งประเทศไทย เพื่อตีพิมพ์ผลงานวิจัยด้านวิศวกรรมเกษตร จัดทำเอกสารคู่มือการซื้อขายเครื่องจักรกลการเกษตร จัดประชุมวิชาการวิศวกรรมเกษตรระดับชาติและนานาชาติ เพื่อเป็นเวทีสำหรับนักวิจัย นักวิชาการ คณาจารย์ และบุคคลที่เกี่ยวข้องในสายงานวิศวกรรมเกษตร ได้มีโอกาสในการแสดงความก้าวหน้าและผลการศึกษาวิจัย โดยจัดเป็นประจำทุกปี ร่วมหารือและประชุมเพื่อพัฒนาด้านวิศวกรรมเกษตรแก่หน่วยงานอื่นๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดประชุมทางวิชาการกับสมาคมพันธมิตรและสถาบันการศึกษาอื่นๆ เช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เค เอ็ม ไอ ที สมาคมอารักขาพืช เป็นต้น ด้านกีฬาและสันทนาการ มีการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งเชื่อมสัมพันธไมตรี สมาคมวิศวกรรมเกษตรแห่งประเทศไทย ได้ยืนหยัดมาถึงวันนี้เป็นเวลา สามสิบเจ็ด ปีแล้ว ทั้งหมดทั้งมวล ล้วนเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของสมาชิกทุกคน ที่ได้สืบทอดกันระหว่างรุ่นสู่รุ่น แน่นอนว่ายังมีภารกิจอีกมากที่รอคอยอยู่ สมาคมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามวลหมู่สมาชิกทุกท่าน จะร่วมกันผลักดันสมาคมวิศวกรรมเกษตรของพวกเราให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นต่อไป